จากเรื่องราวที่เราผ่านๆมานะเพื่อนๆ ถ้าให้ผมพูดถึงว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัท Sweet Baby Inc. หรือว่า Black Girl Gamer หรือว่าบริษัทอื่นๆ ใครก็ตามที่สนับสนุนฝ่ายซ้ายมากๆ แล้วก็พยายามที่จะยัดเยียด agenda พยายามที่จะยัดเยียดเรื่อง DEI ต่างๆ เข้ามาใน Video Game ของเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่าทนไม่ได้แล้วถูกไหมเรารู้สึกว่าไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเลย เราไม่รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนแม้แต่น้อย แต่คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดเขาต้องการที่จะสร้างแคมเปญแคมเปญหนึ่งเว้ยหรือว่าพูดง่ายๆมันเป็นสารคดี short film บางอย่างที่จะมาทำการโปรโมทให้เห็นถึงความรู้สึกความคิดให้เห็นถึงมุมมองของด้านที่ว่าคนผิวสีเพศทางเลือกต่างๆในวงการเกมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง แล้วพยายามถ่ายทอดสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยออกไปในสารคดีนี้ แล้วมีการเปิดระดมทุน คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับตามธรรมเนียมเรื่องราวที่เพื่อนได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ก็ถือซะว่าเป็นเรื่องเล่าจากคนใจหยาบคนหนึ่งนะครับผมถือซะว่าเป็นเรื่องฟังเพลินๆไร้สาระหาความสมจริงอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคน enjoy กับเรื่องราวที่ผมกำลังจะนำเสนอนะครับผมแล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนเพลิดเพลินไปในระหว่างที่กำลังรถติดกำลังขับรถกลับบ้านทานข้าวกวาดพื้นทำงานบ้าน หรืออยู่ว่างๆอะไรใดๆก็ตามนะครับให้ผมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนคุยของคุณนะครับและขอให้ทุกคน enjoy กับเรื่องราวนี้นะครับและเราเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยครับผมสารคดีที่ผมกำลังพูดถึงนี้นำโดยคุณ Alyssa Mercante นะครับเขาเป็นอดีตบรรณาธิการของ Kotaku นะครับซึ่ง Kotaku เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะเขาเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ระดับหนึ่งที่ก็เน้นสื่อรีวิวเกม ภาพยนตร์หลายๆอย่างก็เป็นสื่อ อันหนึ่งและกันที่เรียกว่าได้รับการยอมรับในครั้งอดีตมา เรียกว่ามีเว็บไซต์ใหญ่โตนะครับปัญหาในรอบนี้คือเขาไม่สามารถระดมทุนได้เว้ยนะครับเนื่องจากเหล่าเกมเมอร์พากันบริจาคเงินให้กับ Smash JT แทนนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่องไปทีละเปราะนะการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดของ Smash JT นะครับเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงใน YouTube นะก็คือเขาเป็นยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนั่นแหละ ที่เรียกว่าทำการพูดเกี่ยวกับเอาง่ายๆพูดคล้ายๆผมอะแล้วก็เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้ในวงการเกมมาพูดมาอะไร แล้วก็มีปัญหาฟ้องร้องกับคุณเมอร์การเต้นะครับที่ผมกล่าวไปตอนต้นนะครับและปัจจุบันนะครับเขาได้จ้างทนายนะครับชื่อคุณรอนโคลแมนนะครับเป็นทนายประจำสำนักงานเดลอนนะครับซึ่งทนายความคนสำคัญของบริษัทได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้ช่วยอัยการสูงสุดของสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับนอกจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Park Place เองหรือว่า WDW Pro WDW Pro เนี่ยเป็นช่อง YouTube ที่ พูดถึงเรื่อง Insight เกี่ยวกับดิสนีย์นะถ้าใครชอบติดตามข่าวดิสนีย์ลองไปเปิดดูกันนะเขาจะพูดแบบอะไรที่ควรจะเกิดขึ้นในดิสนีย์หรือบางทีก็แกลมด่าแซะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ข้อมูลมานะครับในเรื่องของดิสนีย์มากมายไม่ว่าอย่างตอนที่ฮิวจ์แจ็คแมนจะได้มาเข้าจอยกับเดดพูลอะไรเงี้ยก็เขาก็รู้เรื่องก่อนแล้วก็เอามาแฉเอามาแบบมันเป็นเรื่องข่าว insight อะไรแบบนี้ หรือว่าเรื่องของแบบพวกสโนไวท์การเปลี่ยนตัวละครอะไรพวกนี้ใครชอบเรื่องราวที่เกี่ยวโยงกับดิสนีย์ก็เข้าไปดูได้นะครับต่อมาจะเป็นช่อง w a l i e t Renegade นะครับซึ่งช่องนี้ผมเคยนำเสนอไปแล้วเขาจะทำข่าวที่อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบเสียดสีเลยต่อว่าเลยนะครับเกี่ยวกับวงการเกมต่างๆคล้ายๆกับไม่ต่างจากทางคุณ Smash JT เท่าไหร่ก็จะเป็นแนวนี้นะครับเป็นการพูดเนื้อหาอะไรพวกนี้ซึ่งก็สนุกดีเหมือนกันนะครับถ้าใครสามารถฟังภาษาอังกฤษออกได้ก็หรือว่าอ่านซับได้อะลองไปตามชมกันนะครับคนเหล่านี้เขาใช้ทนายความคนเดียวกันก็คือมิสเตอร์โคแมนนะครับหรือว่าคุณรอนโคแมนนั่นเองผมจะย้อนเล่าให้ฟังสั้นๆเกี่ยวกับคดีความก่อนนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าแล้วคดีความมันคืออะไรที่จะต้องถึงขั้นฟ้องร้องกันแล้วก็มีการเรียกระดมทุนกันอะไรแบบนี้นะครับมันคือเรื่องของคุณครั้งหนึ่งคุณ Smash JT เนี่ยเขาทำเนื้อหาแบบนี้แหละแล้วก็มีการพูดถึงคุณ Mercante นะครับที่เป็นอดีตบก.ของ Kotaku นะครับแล้วก็ต่อว่าด่ากันในโลกโซเชียลเป็นสงครามอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็มีเรื่องของการฟ้องร้องถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลนะครับแต่ปรากฏว่าเขาพบว่ามีหลักฐานเท็จที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณ Mercante นะครับได้ยื่นต่อสำนักงานศาลนะครับว่ามันเป็นหลักฐานที่ไม่จริงนะครับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ Smash JT เป็นคนทำแล้วก็หมิ่นประมาทอะไรแบบนี้ถ้าที่ผมอ่านดูมันเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทดูถูกอะไรแบบนี้นะ และไม่พอแค่นั้นนะครับมันมีการพบว่าคุณ Mercante เนี่ยเขาพยายามที่จะเปิดเผยแหล่งที่อยู่และข้อมูลจริงของคุณ Smash JT ให้สาธารณชนได้รับรู้ด้วยซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าทางคุณ Smash JT เนี่ยก็ไม่ได้ทำการแบบนั้นเลยกับคุณ Mercante นะครับเพราะมันถือว่าเป็นการล่วงละเมิดนะครับเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวซึ่งร้ายแรงพอสมควรทั้งคู่เนี่ยก็ต้องการที่จะต่อสู้กันทีนี้คุณ Smash JT เนี่ยณตอนนั้นเขาน่าจะยังไม่มีทุนทรัพย์หรือมีก็ไม่รู้นะแต่เป็นว่าเขาได้เปิดการระดมทุนไว้เพื่อนๆซึ่งการระดมทุนไม่ว่าจะเป็นของคุณ Mercante แล้วก็คุณ Smash JT เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเนื้อหานี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคุณ Smash JT เนี่ยเขาต้องการเงินถึง 25,000 เหรียญสหรัฐนะในการที่จะว่าจ้างคุณรอนโคแมนเนี่ยเอาไปต่อสู้คดีแล้วทำไมถึงต้องจ้างทนายรอนโคแมนนะครับคือว่ากันว่าคุณรอนโคแมนเนี่ยเป็นอะไรที่ อ่านเรียกว่าอ่านสำเนาทั้งหมดแล้วบอกเลยว่าคือโอกาสที่ Smash JT จะแพ้มีน้อยมากเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเขาเป็นคนทำคดีความนี้นะครับก็จำเป็นที่ต้องใช้เงิน 25,000 เหรียญนะ ต่อมานะครับเขาบอกว่าอุตสาหกรรมเกมได้กลายเป็นสมรภูมิของอุดมการณ์ทางวัฒนธรรมทางการเมือง โดยเกิดการแบ่งแยกอย่างชัดเจนระหว่างกลุ่มคนที่ตื่นรู้ที่ส่งสัญญาณถึงคุณธรรมและกลุ่มเกมเมอร์ทั่วไปที่เหนื่อยล้าและเบื่อหน่ายกับเรื่องของการเมือง คือเราเล่นเกมอ่ะเราก็เบื่อหน่ายพอแล้วที่จะยุ่งกับโลกภายนอกถูกไหมเราอยากจะถอดสมองเข้ามาอยู่ในโลกของจินตนาการของเรา เพราะฉะนั้นคนกลุ่มหนึ่งที่ต่อต้านเรื่องพวกนี้เขาก็แค่เบื่อ อย่างที่ผมกล่าวไปหลายรอบนะเขาไม่ได้รังเกียจเขาไม่ได้ไม่ชอบเพศทางเลือกเขาไม่ได้ชอบคนเขาไม่ได้รังเกียจคนผิวสีเว้ยแต่ว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยชีวิตจริงเราเนี่ยมันเหนื่อยหน่ายกับการต่อสู้ อุดมการณ์อะไรพวกนี้มาพอแล้วนะเว้ยกูขอแค่แบบเข้าไปเบียวเบียวฟาร์มของถือดาบไล่ตบมอนอะไรเงี้ยก็พอป่าวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ได้เกิดการต่อสู้กันแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับแต่ทีนี้เนี่ยทางฝั่งคุณ Mercante นะครับที่ผมบอกไว้ตอนต้นคือเขาได้ต้องการระดมทุนเนี่ย ใน GoFundMe เพื่อที่จะสร้างสารคดีที่ผมเกริ่นเอาไว้ สารคดีอันนี้มันชื่อว่า Gaming While Black เว้ย คุณลองฟังชื่อคุณคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอะไร ซึ่งแน่นอนนะครับสารคดีนี้นะครับได้ถูกเรียกว่านำทีมโดยคุณ Alyssa Mercante นะครับอดีตบก.ของ Kotaku นั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องการฟ้องร้องอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ฟังทีนี้เรามาคุยกันต่อว่า Gaming While Black มันคือเหี้ยอะไรวะ มันคือสารคดีรูปแบบไหนหรือมันเป็น short film หรือมันเป็นอะไรนะครับเขาบอกว่าจริงๆถ้าทำสำเร็จนะเขาก็จะทำการให้ทุกคนดูได้ในแพลตฟอร์มต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Disney Plus Netflix หรืออะไรก็ตามที่เป็น streaming platform ที่คุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับ สารคดีนี้นะครับต้องการที่จะถ่ายทอดเกี่ยวกับการเป็นคนผิวดำหรืออเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน ในวงการเกมซึ่งมีอยู่น้อยมากนักในวงการเกมตอนนี้และมีความรู้สึกว่าถูกผลักอยู่ฝ่ายตรงข้ามเสมอ นี่คือไอเดียริเริ่มของการที่จะทำสารคดีเรื่องนี้นะเว้ย สำหรับธีมของ Gaming While Black นะครับเขาบอกว่ามันเป็นการสำรวจชุมชนเกมโดยรวมพร้อมทั้งตรวจสอบว่าชุมชนนี้จัดการกับเสียงของคนผิวดำหรือแอฟริกันอเมริกันได้ดีแค่ไหนนะครับเนื่องจากธรรมชาติของ Pop Culture ที่สดใสมีอยู่ใน Video Game องค์ประกอบภาพจึงอาจสนุกสนานและมีชีวิตชีวาช่วยให้ผู้ชมสนุกไปกับเนื้อหาได้ขณะเดียวกันก็เข้าใจปัญหาทางสังคมนั้นด้วยความหมายนั่นก็คือธีมเนี่ยเขาพยายามจะกรอบของไอสารคดีเนี้ยเขาต้องการที่จะให้รู้ด้วยว่าไอเกมที่เข้าไป ทำการ research เนี่ยมันสามารถเรียกว่าเอางี้เรียกว่า มีส่วนร่วมกับคนผิวสีได้มากแค่ไหนคือเขาจะชอบใช้คำว่า คนผิวดำหรือคนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันถูกป่ะผมใช้คำว่าคนผิวสีเลยนะเพื่อนๆถือว่าเข้าใจตรงกันนะแม่งยาวเดี๋ยวลิ้นพันกันก็เป็นว่าเขาเช็คดูนั่นแหละว่าเกมแต่ละเกมที่เล่นกันในชุมชน community ในเกมเนี่ยสนใจคนผิวสีแค่ไหนกูจะถามว่าเวลามึงเล่นเกมมึงรู้ไหมว่า <laughs> เฮ้ยเอ้ยไอคนที่เล่นกับมึงอะมันผิวสีอะไรวะ คนเวลาเล่นเกมมึงไม่มีวันรู้ว่าอีกฝั่งนึงมันเป็นผิวสีอะไรอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยจนกว่าที่พวกมึงนั่นแหละพยายามที่จะใส่การตกแต่งหน้าตาให้มันดูหลากหลายมีผิวดำมีหน้าตาเป็น beauty standard ugly design มีการผ่านมผ่าอะไรของมึงอ่ะจนผู้เล่นเขาก็เลยรู้ไงว่าอีกฝั่งมันเป็นยังไงก็จะว่าจริงๆมันเป็นอวตารที่มีมนต์ขลังอยู่แล้วมันมีความมหัศจรรย์ในตัวมันอยู่แล้วตัวละครในเกมอ่ะมันถูกออกแบบมาให้เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทนผู้คนคนนั้นอยู่แล้วเว้ย มันถูกออกแบบมาให้เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คนคนนั้นแม่งไม่มีวันเป็นได้ในบางครั้งหรือณตอนนี้เป็นไม่ได้อะ เป็นความฝันเป็นความต้องการเป็นความเสน่หาบางอย่าง ที่อยากจะเป็นคนนั้นที่อยากจะมีคนนั้นอยู่ใกล้ๆที่อยากจะมีคนนั้นเป็นคนรักที่อยากจะมีคนนั้นเป็นคนสำคัญและโมเดลนั้นมันทำหน้าที่นั้นน่ะมันทำงานแบบนั้น ซึ่งพอมึงใส่รายละเอียดที่มันเป็น DEI เป็นการยัดเยียดเข้ามามันเลยกลายเป็นการสะท้อนว่าเอ้า คนตอนแรกคนเข้าไปเล่นแม่งต้องคิดอยู่แล้วว่าใครแม่งจะไปแต่งตัวแบบนั้นวะแต่พอมันก็มี2อย่างคือ1แต่งเอามีมแต่งเอาคอนเทนต์กับ2คือเขาชอบจริงๆอ่ะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบ่งแยกในโลกจริงไม่พอไอ้เหี้ยมันไปแบ่งแยกในโลกเกมต่ออีกอ่ะ ต่อมานะครับวัตถุประสงค์ของแคมเปญนี้นะครับ Gaming While Black เนี่ยเขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดจุดประสงค์ของซีรีส์เรื่องนี้คือการยกระดับเสียงของคนผิวสีที่กำลังดำเนินการสร้างพื้นที่ที่เปิดกว้างมากขึ้นในชุมชนเกมขณะเดียวกันก็เริ่มต้นการสนทนาเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหา ที่จะช่วยขจัดอุปสรรคสำหรับเกมเมอร์และผู้สร้างที่เป็นผิวสีในอนาคต คือผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะตั้งแต่แบบอ่านวัตถุประสงค์จบคืออธิบายเพื่อนๆฟังก่อนเว้ยคือที่ผมอ่านมาไม่ว่าจะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับแคมเปญธีมวัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ย มันอยู่ในหน้าของการที่บรรยายไว้ตอนที่จะขอระดมทุนนะคือหน้าขอระดมทุนเนี่ยคุณสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนได้ว่าไอ้เหี้ยแคมเปญนี้มันทำอะไรวะ มันจะไปทำอะไรก่อนที่คุณจะเสียเงิน donate ไป ตรงวัตถุประสงค์เนี่ยผมถามคำถามง่ายๆว่าเวลาเล่นเกมกันก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันมีการ woke ย้อนกลับไปผมเล่นเกมสัก10 ปี20 ปีที่แล้วอะ เกมมันก็มีออนไลน์แล้วเกมมันก็มี worldwide ไปเอเชียไปเซิร์ฟโลกอะไรก็ตามเนี่ย มันมีการยัดเยียดคนผิวสีแตกต่างกันในเกมยังไงอะคำถามแรกของผมเลยนะว่าเฮ้ยใน Video Game เรารู้จักการยัดเยียด สีผิวได้ยังไงอะในเมื่อเราไม่รู้เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งใครเล่นน่ะเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นน่ะ เราเพิ่งจะรู้ว่ามันมีการแบ่งแยกมีเพศทางเลือกมีผิวสีจากอะไรมึงรู้ป่ะ มึงรู้ป่ะจากอะไร จากคนที่มาเรียกร้องไง จากคนที่มาเรียกร้องเลย ผมถามว่าถ้าเกิดคุณอยู่บ้านหลังนึงมาเป็นระยะเวลานานนึกออกปะอยู่บ้านหลังนึงมานานมากเลยเป็น 10-20 ปีอยู่แม่งปกติเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย อยู่ดีมีคนเดินบอกว่าเฮ้ย กูเป็นคนมีเซนส์นะกูเป็นคนเห็นผีนะแล้วก็บ้านมึงมีคนตายนะตายโหงด้วยเนี่ยมีผีอยู่2ตัว อยู่กับมึงมานานแล้วตั้งแต่มึงเกิดเลยแต่มึงอาจจะไม่รู้สึกเนี่ยเขาอยู่คนนึงอยู่ชั้นล่างคนนึงอยู่ชั้นบน กูถามว่า หลังจากเนี้ยมึงรู้ได้ยังไงว่าบ้านมึงมีผี ไอ้เหี้ยก็มันมีคนมาบอกมึงไงก็อีนี่แหละมันมาบอก ถ้ามันไม่มีการชี้มันไม่มีการ just มันไม่ได้การสร้างกระแสบางอย่างขึ้นมามึงไม่สนด้วยซ้ำว่าใครจะผิวสีอะไรอ่ะสมัยก่อนตัวละครใน Video Game ก็มีสีผิวแล้วนะมันไม่ได้เพิ่งมีนะเว้ยมันมีนานแล้ว แต่มันเพิ่งมาเป็นปัญหาเพราะว่าเขาพยายามจะเอาจุดนั้นขึ้นมาเด่นเกินอะอะไรที่ไม่สมดุลหรือมากเกินไปมักไม่ดีเสมออันนี้เป็นสิ่งที่ใช้ได้ชั่วกาลปาวสานนะครับและเนื้อหาต่อมานะครับเราสามารถพบเห็นคุณ Mercante เองเนี่ยในตัวอย่างของเนื้อหาที่เขาจะนำเสนออันนี้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสโลแกนที่เขาใช้ในการโปรโมทรวมถึงยิงเข้าไปในพวก YouTube วิดีโอต่างๆเนี่ยแล้วก็เพื่อที่จะดึงเข้าไปแคมเปญนี้พยายามจะบอกว่าเฮ้ยคุณสนับสนุนแคมเปญของเราสิเราจะได้สร้างสารคดีนี้ขึ้นมานะครับเพื่อดูแลคนฝั่ง DEI หรือคนผิวสีก็ตามเนี่ยคุณรู้ว่าแม่งใช้อะไรในการที่จะเป็นการโปรโมท คือถ้ามีการตลาดคิดให้เนี่ยกูต้องบอกเลยว่ามึงไล่การตลาดออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ประโยคศักดิ์สิทธิ์เว้ย ประโยคศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสิ่งที่ผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้กันถ้าเราพูดถึงว่าประโยคศักดิ์สิทธิ์ใน Video Game กูว่าพวกมึงยกมือตอบพร้อมกันเลยว่า ถ้ามึงไม่เล่นก็ไม่ต้องซื้อสิใช่ป่ะ แม่งใช้ประโยคนี้เขาใช้ประโยคนี้ในวิดีโอโปรโมท เพื่อเรียกระดมทุนของตัวเองอ่ะมึงอาจจะไม่เชื่ออ่ะเดี๋ยวมึงลองฟังดู
There's plenty of games out there for you to buy. If you don't like this, don't buy. There's plenty of games out there for you to buy.
ลองฟังช้าๆชัดๆ
If you don't like this, don't buy. There's plenty of games out there for you to buy.
อย่างตั้งใจ สาธ
You don't like this, don't buy.
ุ นะครับซึ่งตัวเธอเองเนี่ยและก็พวกพ้องเนี่ยมักจะพูดออกมาบ่อยๆเรื่อยๆนะครับต่อเกมเมอร์หลายคนว่าถ้าไม่สนับสนุนเกมที่ขับเคลื่อนด้วย DEI นั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับเป็นปฏิกิริยาตอบโต้จากกลุ่มอนุรักษ์สุดโต่งหรืออคติที่ทำให้เกมอย่าง Concord หรือ Dragon Age The Veilguard และอื่นๆอีกมากมายล้มเหลวเว้ย เป็นประโยคศักดิ์สิทธิ์ที่เหี้ยซึ่งแบบมึงไม่ควรพูดอะ ถ้าเป็นคนไทยอะ มึงเล่ากันอีก100 ปีอะเหมือนเวลามีคนเฒ่าคนแก่บอกอย่าพูดนะประโยคนี้ห้ามพูดนะแม่งอารมณ์นั้นเลย มาถึงรายละเอียดของโครงการในเรื่องของตัวเงินนะเพื่อนๆ โครงการนี้นี่ครับต้องการระดมทุนเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่ 5,000 เหรียญดอลลาร์ มึงจำตอนที่คุณ Smash JT เขาระดมทุนได้ไหม เขาต้องการ 25,000 ใช่ป่ะ ทาง Mercante ต้องการแค่ 5,000 เองเว้ย เพื่อทำสารคดีเนี่ย แต่ปรากฏว่าปัจจุบันนะครับ สามารถระดมทุนได้เพียง 370 ดอลลาร์ ไอ้เหี้ย ไม่ถึงครึ่ง คือต้องถามว่า ถ้าเขาต้องการจะอยู่ข้างของคนกลุ่มนี้จริงๆ แล้วแบบพิสูจน์จริงคำถามคือ เฮ้ย แล้วคนที่เขาต่อสู้เพื่อแม่งไปอยู่ไหนหมดวะ คนที่เขาบอกอ่ะ มันทำให้ผมสะท้อนนึกถึงเรื่องนึงเลยนะเว้ย ก็คือเวลาที่เราเล่นเกมใช่ไหม เวลามีเกมอะไรออกนี้เหล่านี้ออกมา ที่ผู้พัฒนาก็ชอบบอก อ๋อไม่เป็นไร คุณไม่ใช่เป้าหมายหลักอยู่แล้วอะไรเงี้ย คำถามคือเป้าหมายของมึง ไอ้คนที่มึงอยากจะขายมันอยู่ไหนวะ เพราะว่าเวลาที่ผมเปิดโพลเปิดตัวเลขเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นในคลิปอ่ะ คุณจะเห็นอยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยตัวเลขคนเล่นแม่งไม่มีเลยอ่ะ และไอ้กลุ่มตลาดที่เขาต้องการแม่งอยู่ไหนวะ อันนี้เหมือนกันเลย คุณต้องการที่จะสนับสนุนความ DEI และคนที่เป็นผิวสีในโลกของอุตสาหกรรมเกมใช่ไหม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ไปเสียดสีหรือทำร้ายคนกลุ่มอื่น หรือวิดีโอนั้นทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาเนี่ย แต่คำถามคือแล้วทำไมเงินสนับสนุนได้แค่ 370 ดอลลาร์วะ ส่วนทางฝั่งของคุณ smash jt นะครับ คือเขาต้องการที่จะระดมทุนเพื่อที่จะต่อสู้คดีถูกปะ คุณเชื่อไหมว่าเขาระดมทุนผ่านอะไรวะที่ผมพูดไว้ตอนต้นนะผ่าน fund ของเขาอะเขาระดมทุนได้ 20,000 เหรียญดอลลาร์ภายในเวลา 24 ชั่วโมงเว้ย และปัจจุบันแคมเปญของคุณ smash jt นะครับ ตอนนี้คือเงินทะลุเกิน 60,000 ดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนี้แสดงให้ถึงความหงุดหงิดที่เพิ่มขึ้นที่เหล่าเกมเมอร์หลายคนรู้สึกต่อผู้ที่พวกเขามองว่าเป็นบุคคลที่สร้างความแตกแยกที่แท้จริง ซึ่งในการเมืองเชิงตัวตนเป็นแพลตฟอร์มในขณะที่ทำให้ชุมชนโดยรวมห่างเหินจากกัน เหมือนที่ผมบอกอะว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีใครมาชี้บอกชี้วัดอะไรเงี้ยเราก็เล่นกันไม่ได้สนอยู่แล้ว เพื่อนที่เล่นในเกมของมึงจะเป็นเพศอะไรอะมึงสนใจด้วยเหรอวะเพื่อนที่เล่นในเกมของมึงจะเป็นผิวสีอะไรชอบรสนิยมแบบไหนอะมึงสนใจเหรอทำผมสีอะไรชอบกินอะไรมึงแคร์เหรอวะมึงถามคำเดียวมึงมาเป็นให้กูแบกเปล่าแค่นั้นเองเวลาตี้กันอะไอเกมที่แม่งต้องแบบใช้ความสามัคคีในตี้อะหรือมึงคลาสมึงตรงสายเปล่าเพื่อจะได้มาแบบเข้าตี้อะกูได้อะไรเงี้ยมึงสนใจชาติพันธุ์เพศเขาด้วยเหรอวะมึงสนใจตอนไหนอ่ะก็ตอนที่พวกมึงมาบอกเนี่ย แนวโน้มทั้งหมดยังดำเนินต่อไปนะครับ เขามีการกล่าวถึงคุณแมทเฮนเซนด้วยซึ่งเขาเป็นฝ่ายศิลป์หรือว่า art style ของ Obsidian นะครับที่ทำเกม Avowed นะที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอไป แล้วก็คุณเชียนมาเฮอร์นะซึ่งเชียนมาเฮอร์ที่ผมติดเพื่อนๆไว้ว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องราวของเขาให้ฟังนะครับ เพราะว่าเขาเป็นฝ่าย Narrative Design ของ CD Projekt Red ที่อยู่ในโปรเจกต์ The Witcher 4 นั่นเองนะครับสองคนนี้เขาได้แสดงความเห็นที่ค่อนข้างจะขัดแย้งและโจมตีบุคคลทางการเมือง คือพูดง่ายๆเขาสองคนนี้เป็นแบบเรียกว่าหัวรุนแรงพอสมควรที่ จะต่อสู้กับเกมเมอร์ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นชัดได้แล้วว่าความล้มเหลวของแคมเปญ Gaming While Black มันเป็นเสียงสะท้อนให้เห็นแล้วว่าอุตสาหกรรมเกม AAA โดยรวมโครงสร้างโดยรวมหรืออะไรก็ตามนะครับ ผู้คนไม่ต้องการวาทะการแตกแยกหรือว่าวาทะของการที่ยัดเยียดนโยบายแต่อย่างใดเพื่อให้เกิดความแตกแยกต่างๆเลย โดยที่ความแตกแยก ที่เกิดขึ้นหรือจริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆความสมานฉันท์สามัคคีมันก็เกิดขึ้นเองได้อยู่แล้ว โดยไม่ต้องมาบอก แต่บางทีความแตกแยกอ่ะคุณรู้สึกไหมว่าบางทีคุณจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นแม่มดอ่ะ ผมถามว่าสมัยโบราณเขาล่าแม่มดกันอ่ะมึงรู้ได้ไงว่าใครเป็นแม่มด มึงมี กระจกส่องมารจากสวรรค์เหรอที่ส่องแล้วรู้ว่าใครเป็นปีศาจอ่ะ มึงก็ไม่รู้ใช่ป่ะเมื่อมึงรู้จักใครอ่ะมันมีคนบางคนบอกเว้ย มันมีคนชี้ถูกป่ะ ว่าอีนี่อีนั่นอีนี่ บางทีแบบเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดคือบางทีเราเกลียดหรือไม่ชอบใครโดยที่ บางทีเรายังไม่รู้เลยว่ากูไม่ชอบทำไมอ่ะนึกออกไหม ด้วยนโยบายบางอย่างด้วยอะไรบางอย่างคุณคิดดูถ้าเกิดมันมีแม่งมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ คนหนึ่งเป็นคนผิวสีอีกคนหนึ่งเป็นคนผิวขาวสนิทกันเล่นเกมกันอยู่ดีๆเหี้ยเป็นคู่หูดูโอเต้กันอยู่ดีๆแล้วก็ เกิดแคมเปญอะไรบางอย่างขึ้นมาที่พยายามจะบอกว่าเนี่ยมันมีสิ่งเกิดขึ้นกับคนผิวดำนะคนผิวสีนะในวงการเกมแบบนี้แบบนี้เขาถูกกีดกันเขาถูกอะไรก็ตามถูกไม่ให้ความเท่าเทียมมากพอใน community ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสะกิดต่อมบางอย่างแล้วทำให้ทั้งคู่แบบเกิดการสนทนาแล้วก็ สุดท้ายไม่เข้าใจกันอะ เหมือนเพื่อนกันทะเลาะกันเรื่องการเมืองนึกออกไหม คนไทยเราหรือว่าจริงๆต่างชาติเองก็ตามเนี่ย จะมีเรื่องนึงที่เราพูดกันบ่อยๆถูกปะว่า เพื่อนกันห้ามคุยกัน2เรื่องคือห้ามคุยเรื่องการเมืองกับ ห้ามคุยเรื่องบอล <laughs> คนละทีมคนละฝั่งเนี่ยแม่งแตกกันมานักต่อนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันประมาณนี้นะที่จริงเราทะเลาะกันทำไมก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ไปถือหุ้นสโมสรไหนด้วยแต่เราก็ทะเลาะกันเฉยเลยเพราะความ loyalty อะไรบางอย่างใช่ไหมความไม่ถูกใจอะไรกันบางอย่างรวมถึงการเมืองก็คือเราทะเลาะกันจากในอุดมการณ์อะไรบางอย่างที่คิดเห็นไม่เหมือนกันแล้วก็แค่แม่งมีตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ที่ มึงคิดว่ามันเป็นตัวแทนมึงอะที่เข้าไปดูแลประเทศแต่แล้วก็ เราก็เชื่อแบบนั้นแล้วเราก็เลยมานั่งทะเลาะกับ คนที่อยู่เคียงข้างกันน่ะ โอเคเนื้อหาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของการระดมทุนของทั้งฝั่ง คุณ Mercante แล้วก็ Smash JT นะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วว่า ความแตกต่างชัดเจนหรือเสียงที่ส่งออกมาสำหรับผู้ที่สนับสนุน ในโลกของเกมเมอร์มันเป็นยังไงนะครับเพราะนั้นเรื่องราวนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็รอติดตามชมกันได้ในช่อง TALK CONTROL ของผมนะครับสำหรับวันนี้ไงผมตอง TALK CONTROL ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับและอย่าลืมที่สำคัญที่สุดเลยคือ แบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับและรักษาสุขภาพมากๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมง่ายๆก็คือการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม